จะใส่ใจ คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล
สร้อยมาลัยมะลิพิสูจน์หอม แด่พระจอมมารดาพระมิ่งขวัญ พระคู่บุญหนุนศักดิ์ ภักราชัน พระแม่มั่นคู่ล่าสถาพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสังวาลเรือนใจดี ประธานชุมชนดอนไชยพร้อมคณะ
จะใส่ใจ คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล